ค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องสวยค่ะ น้องสวยกะมาบอกลาวพัฒนาบวกฮานอยค่ะพี่น้อง วันที่ 12 พฤษภาเนาะค่ะเนาะฮานอย กับลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง เด่นหยังวะติ น้องสวยเด่น 605 ค่ะพี่น้อง กลับเอาค่ะพี่น้องเลขสองตัว สองตัวสามตัวค่ะพี่น้องกลับเอาจ้า เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เราให้มาเป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้อง ค่ะให้พี่น้องเบิ่ง ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ